สวัสดีครับผมแมสทีเรียกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน HardCore เป็น part ที่ 2 นะครับ เน็ตก็ยังไม่มีเช่นเคย โหลด Calamity Mod ก็ไม่ได้นะครับ ภาพ FanArt ก็ไม่ได้เช่นกันเนาะ วันนี้ได้โทรไปคุยกับช่างอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ สรุปว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาจัดการให้อีกรอบหนึ่ง โดยที่คราวนี้จะจัดเซตใหญ่เลยนะครับ ลากสายไฟเบอร์อ๊อปติกใหม่เลย เปลี่ยนเราเตอร์เป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะประสานงานแจ้งไปยัง เขาเรียกว่าอะไรนะ ศูนย์กระจายเน็ตเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรนึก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  ชุมสายนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะประสานงานไปที่ชุมสายเพื่อที่จะ reset ระบบใหม่ทั้งหมดเลย ก็น่าจะเป็นช่วงพรุ่งนี้บ่ายๆนะครับ ตอนเย็นพรุ่งนี้น่าจะมีเน็ตใช้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามา setting กันนิดนึงนะครับว่ามีของอะไรที่จะต้องจัดการบ้าง เอากล่องไว้นี่ดีกว่า เกะกะเหลือเกิน เอาเป็นกล่องไม้ไว้บ้าน ตามด้วย มีแร่ตะกั่วโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นบาร์นะครับ ลงตัวพอดี ที่เหลือเอาเก็บไว้พวกของที่เราไม่ใช้ ประมาณนี้ตามด้วยเห็ดก็ไม่เอาไป snowball เพิ่ม snowball นิดหนึ่ง ด้านบนเหมือนมีการบวกกัน ใจเย็นพวกเดี๋ยวไปช่วยรอแป๊บเรดาร์ แต่ว่าไปจริงๆแล้วเรดาร์ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มันจะทำหน้าที่ detect พวก monster อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราใส่ลงไปด้านล่าง มันก็จะได้ค่าพลังป้องกัน จาก option นะครับ ออฟอะไรก็ได้อย่างนั้นเนาะ4หน่วยก็ยังดีดีกว่าไม่มี ตามด้วยเคลียร์ของนิดนึง โอเคกับดักธนูใยแมงมุม ยา ระเบิด โอเค มา ไปกันดีกว่า เอาทั่งตีเหล็กไปด้วยแล้วกันกับเตาเผานะครับเผื่อได้ใช้ เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายไปโซนอื่นแล้วกัน part ที่แล้วเราไปด้านขวานะครับ เดี๋ยววันนี้เราโยกไปด้านซ้ายแล้วมาดูกันว่าจะเจอ biome อะไร ถ้าเป็น biome snow เราจะข้ามไปนะครับ เพราะว่าลงมาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ได้ปืนของ biome snow มาแล้วด้วย ถ้าเป็น jungle แจ่มมากเลย จะพยายามหารังผึ้งนะครับ อยากจะเชือดผึ้งมาก ถ้าฆ่าผึ้งได้ได้ธนูมานะ สบายตัว รวมถึงระเบิดผึ้งด้วยนะครับ ระเบิดผึ้งนี่บอกเลยว่า so อิมบามากๆ double OP overpower สุดๆเหยื่อขอเจลหน่อยพวกขอเจลหน่อย มันต้องอย่างนั้น แปะคืน เดี๋ยวรอวันหน้ามาเก็บเกี่ยว ถ้าเป็นพวก crimson หรือว่า corrupt เราก็มีระเบิดอยู่ 3 เม็ดนะครับ ว่าจะลองเสี่ยงลงไปด้านล่าง เผื่อเจอพวก Shadow Orb จะได้ระเบิดสักอัน 2 อันเนาะ ถ้าโชคดีน่าจะได้สัก 2 อันนะครับ ตามด้วยมี biome อะไรที่เหลืออีก ทะเลทราย ทะเลทรายก็โอเคนะ ส่วนใหญ่ใต้ biome ทะเลทรายจะมีห้องเยอะกว่าปกตินะครับ แล้วก็ต้องระวังพวกหนอนด้วย หนอนนี่โหดมาก ทะเลทราย อุ้ยต้นไม้ใหญ่แฮะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บขอแวะแป๊บหนึ่ง จะว่าไปหลังจากที่เน็ตมาแล้วก็น่าจะต้องรีบจัดการรีวิวนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วมีค่ายเกมอินดี้จากรัสเซียได้ส่ง key เกมมาให้นะครับ แล้วก็ขอให้ช่วยรีวิวเกมเขาให้หน่อย 1 เกม เป็นเกมใหม่เนาะ ก็ตอบตกลงไปนะครับ จริงๆมันจะต้องเดือนที่แล้วแหละ แต่พอดีว่าเดือนที่แล้วกล่องเสียงอักเสบนะครับ ไม่มีเสียงก็เลยต้องโยกมาเดือนนี้เนาะ พอเสียงมาปุ๊บ เน็ตเสียเลย แม่เจ็บปวดเหลือเกิน ก็ยังว่านะครับ ตอนที่เราโชคไม่ดีมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ ขึ้นขึ้นลงลงนิดหนึ่ง ก็เลยต้องรีวิวช้ากว่าปกตินะครับ ก็เลยต้องรีบจัดการให้เขานิดหนึ่งเนาะ โอเค ค่อยๆลง ค่อยๆลง มีตัวนี่ไง มีตัวรอเราอยู่ ใจเย็นพวก 3 ตัว แต่ไม่มีปัญหานะครับ ด้วยปืนที่ค่อนข้างจะ so easy ของเรายิงได้เรื่อยๆ ไม่จำกัด เข้าไปใน biome ทะเลทรายก็ต้องระวังพวกหนอนเนาะ หนอนมัน damage ประมาณ 70 นะครับ โดน 2 ทีนี่สีมองเท่งแน่นอน ตอนนี้เราเลือด 140 ก็ไม่แน่อาจจะโดนได้ถึง 3 ดอก ดอกที่ 3 นี่ไปหวันแน่นอน ตรงนี้เป็นฟอสซิลนะครับ เซาะไม่ได้เราโยกซ้ายมา ตรงนี้แหละมียาขุดไหม ไม่มี โอเค ขุดมือก็ได้ ขุดไปเรื่อยๆ อ้าว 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 มาแจกเจลแบบนี้เยี่ยมมากเลยพวก โอ้โห โอ้โห มันจะบวก มันจะบวก เฮ้ย เอาเจลมา เยี่ยม ทอสยิ่งน้อยๆอยู่นะครับ มาแจกเจลอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน จะว่าไปก็อยากบวกบอสเหมือนกันนะ อ๋อ พูดถึงนิดนึงดีกว่า ตอนแรกกะว่าจะอัด HardCore แค่ part เดียว แล้วก็รอเน็ตมา หลังจากนั้นจะไปอัด Calamity Mod นะครับ กับรีวิวเนาะ แต่ว่าปัญหาก็คือรอมา 2 วันแล้วนะครับ เน็ตยังไม่มาก็เลยตัดสินใจซัด part 2ต่อเลยเนาะ แล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่า part ต่อไปจะเป็นอะไร ก็ควรจะมีเน็ตใช้พรุ่งนี้ใช่ไหม น่าจะเป็น Calamity กับรีวิวนะครับ จะเรียกว่ารีวิวเหรอ เรียกว่า First Play ดีกว่าเนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะขอให้รีวิวนะครับ แต่ว่าการรีวิวต้องมีข้อมูลเนาะ เราเน้นแบบว่า First Play เข้าไปปุ๊บเล่นครั้งแรกเป็นยังไง รู้สึกยังไง เกมแนวไหน ประมาณนั้นก็น่าจะโอเคทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ น่าจะ happy แล้ว ตามด้วยสำหรับบอสดีกว่า พูดถึงบอส hard mode นิดนึง เผื่อใครเล่นตามกันมานะครับสำหรับ HardCore ไม่ hard mode HardCore เมื่อกี้พูดผิดพูดถูกไม่รู้ เอาเป็นว่าสำหรับ HardCore ให้เลือกบอสตามของที่ได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราได้พวกรองเท้าทำให้วิ่งไว แนะนำว่าหาพวกอาวุธโจมตีไกลแล้วก็ไปฆ่าพวกบอสลูกตานะครับ เป็นอะไรที่ต้องการ movement เพื่อสู้เนาะ แต่ว่าถ้าได้พวกไอเทมกระโดด 2 จังหวะนะครับ พวกขวดเมฆต่างๆ อะไรพวกนี้ แนะนำให้ไปสู้กับบอสผึ้งเนาะ แน่นอนว่าบอสผึ้งให้ของที่ดีกว่านะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างโหดเอาเรื่องถ้าไม่มีกระโดด 2 จังหวะ มา เอาเลยพวก เอาเลยพวก อะไรก็ได้นะครับ ให้รีบจัดการบอสสักตัวหนึ่งชีวิตดีแน่นอน ถ้าเป็นบอสลูกตาก็ได้พวกโลแดดเนาะ ซึ่งโอ้โห สุดยอด ชอบมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นบอสผึ้งนี่โอ้โห ธนูกับระเบิดผึ้ง โคตรโกง โคตรโหดนะครับ ดีมากๆ ขนาดที่ว่าสามารถที่จะสู้กับบอสกำแพงได้เลยนะ ด้านล่างนี่เสียงแน่นมากอะ เราค่อยๆลงไปเพื่อความ safety ดีกว่าเนาะ แพลตฟอร์มเยอะๆ ไม้มีเยอะ ไม้มีเยอะ สบายอยู่แล้ว ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้ระวังพวกด้านล่างพวก Charger นะ ระวังพวกหนอนนี่แหละ คือหนอนนี่ถึงแม้ว่าจะมีเสียงมาก่อน แต่ถ้าเราเผลอนะครับ โดนดอกละ 70 นี่ โอ้โห น้ำตาไหลแน่นอน อ้าว มันต้องขึ้นไปเช็ค เจอห้องแล้ว ถือว่าเยี่ยม แป๊บหนึ่งนะพวก เช็คก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไร เอาธนูไฟเช็ค น่าจะปลอดภัยสุด เช็คกับดักด้วยนะครับ แต่ว่าในทะเลทรายจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่เนาะ สำหรับกับดัก ไม่เหมือนพวก biome snow หนักสุด jungle นะครับ jungle นี่โอ้โห กับดักมาเป็นพืช มา ขออะไรที่มันเป็นรองเท้าได้ไหม ปัดโธ่ ซ้ำนะครับ ซ้ำ extractor 2 อันเอาไปทำโล่เลยเนี่ย แต่ก็อ่ะ loot ไปละกัน แล้วก็มีทั่งตีเหล็กด้วยแต่เราพกมาแล้วนะครับ เราไม่เอาแล้วกันเนาะ มาไปต่อเช็คด้านขวา มีห้องแต่ว่าเหมือนจะไม่มีอะไร เอาไง เดี๋ยวไปเช็คทางซ้ายก่อนแล้วกัน ตันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไปต่อได้ มา นี่แหละ มีเจ้าแมงปอรอเราอยู่ด้วย ซึ่งไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้ามีปืนดีขนาดนี้นี่แมงปอก็แมงปอเธอ ยังไงอะ ยังไงล่ะ ติด knockback เดี๋ยวนะ ด้านซ้ายเสียงเหมือนมา เสียงเหมือนมา ใจเย็นพวก Charger นี่ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ โดนทีนี้ก็น่าจะมีสัก 50-60 ก็เจ็บอยู่ โดนรัวๆนี่ก็เละเหมือนกัน เดี๋ยวเก็บทอสคืนแป๊บ เฮ้ย ทอสมี 49 โอ้ไม่ต้องเก็บแล้ว มีเยอะ มีเยอะ ได้อยู่ ฮึบ มีอะไรไหม เช็คด้วยไฟ เช็คด้วยไฟไม่ชัวร์นะครับ ขอเซาะลงไปดูเลยดีกว่า กับดงกับดักไม่มีปลอดภัยแน่นอน ฮึบ โอเคเยี่ยม เหมือนมีโพรงหรือเปล่า เสียงแน่นมากอะ ด้านขวาน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็นแมงปอหรือเปล่าเสียงแบบนี้ ฮึบ โอ้โห เยอะเกิน เดี๋ยวค่อยลงแล้วกันนะครับ เราไปด้านซ้ายก่อน ดูซิว่าด้านซ้ายจะมีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้เป็นโพรง เช็คกับดักไม่มีเคลียร์ อ้าวเจอห้อง ถือว่างานดี เอ้ย อะไร อ๋อปะโถตกใจหมดนึกว่ากับดัก จริงๆเราถือกับดักอยู่นะ เราถือกับดักเพื่อจะเช็คสายไฟนะครับ ถ้ามีกับดักปุ๊บสายไฟมันก็จะขึ้นมาเนาะ โอเค โอ้โห โอ้โห มันรออยู่ มันรออยู่ อย่าเนียนพวก อย่าเนียน ฮือ ฮือ เอ้ย โอ้โห โคตรไม่คุ้มค่า เออ เอาดิ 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 เออ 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 เคลื่อนที่ตลอดเวลา เคลื่อนที่ตลอดเวลา เออ โดนไปดอกหนึ่ง เลือดเหรอ เรามีอะไรกินไหมเนี่ย มี 23 ขวดเหรอ โอเค กองไฟสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ระหว่างที่รูทของก็เดี๋ยวปล่อยมันค่อยๆรีเจนไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่ร้อน ไม่มีกับดักเช็คด้วยไฟ ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ โอเคเยี่ยมมา เป็นมุมแมลง ออฟคิเหรอ น่าสนใจอยู่นะ โอเค อะไรไม่ใช้ก็เขวี้ยงทิ้งไปนะครับ เขาไม่ใช้ทราย ยา มองเห็นกับดักนิดหน่อย มีอะไรไม่ใช้อีกไหม แค่นี้ละกัน โอเค ไปกันต่อ ยังไงชั่วโมงนี้ปืน work สุดนะครับ ปืน work สุด เช็คไฟ มองไม่เห็นเลย แต่ด้านล่างน่าจะไปได้นะครับ นี่ไงตรงนี้มีนิดนึง แคบมาก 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 ใจเย็นพวกแคบขนาดนี้ขอ make sure ขอ make sure เอ้ย ขออีกชั้นหนึ่ง ขออีกชั้นหนึ่งกันพลาด ปักไฟ โอเค เยอะขนาดนี้ โอ้โห เข้าห้าเองอะ น้อยเกินไปนะครับ เราค่อยๆยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวอย่าขึ้นมานะ ต้องระวังเสียงให้ดีเลยนะ คอยฟัง โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่ คอยฟังเสียงนะครับ เมื่อกี้เสียงเหมือนมีเจ้าหนอนทะเลทรายเลย ซึ่งไม่โอเคนะครับ ไม่โอเค หนอนแต่ โอ้โห มันโดด มันโดดใส่ มันโดดใส่ มีอะไรเร็วกว่านี้ไหม ระเบิดเราเก็บไว้ใช้นะครับ น่าจะไม่ได้ อันนี้แหละ ไปเรื่อยๆ มา มีเยอะอยู่ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ เหมือนมาแจกตังค์อะ โอเค ด้านซ้ายมีหัวใจนะครับ ซึ่งโอเค เยี่ยมมาก แจ่มมาก ถือว่าเรียกมาดี โอ้โห มันเชื่อมต่อตรงนู้นเหรอ เดี๋ยว ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนู้นนี่อย่างเยอะเลยอ่ะ โอเค เราไปซ้ายดีกว่า ตามหัวใจ เราต้องไปตามหัวใจ ยังไม่เจอพวกหนอนทะเลทรายเลยนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี แต่ว่าแปลก ปกตินี่เจอยับยับเลย เรื่อยๆเรื่อยๆ ถือว่าโชคยังเข้าข้างอยู่ หมดนะ มี Charger ไหม นี่ไง Charger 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 ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยไม่ต้องขึ้นมาหรอก อยู่อย่างนั้นแหละดีแล้ว โอเคโอ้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  Charger Charger ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา โอเคหัวใจเช็คด้วยไฟ ตรงนี้ทางไปต่อได้นะครับถ้าทางจะลึกน่าจะลงทางนี้แหละเดี๋ยวขอ เซาะปักไฟแล้ว จัดการเลือด106โอ้โหมันมาเลือด160อย่าเข้ามาพวก เฮ้ยถือว่าดีอยู่ knockback เอาอยู่ โอเคเช็คด้วยไฟนิดนึงเช็คกับดักไม่มีนะครับค่อนข้างลึกน่าสนใจเหมือนกันนะ เราจะไปซ้ายหรือขวา เพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวเราเดินเล่นกันนิดหนึ่ง เผื่อมีของดี มีแร่ทองนิดหน่อย ยา โอเคยาก็อยากได้เยี่ยมไปเลยพวก ฮึบ ไฟ ด้านล่างไปได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันพุ่งปรี๊ดปิดปี๊ดเลยใจเย็นพวก แล้วค่อยๆแปะไปนะครับ พยายามเสี่ยงให้น้อยใช้ของให้คุ้มมา โอ้โห60ดอกละ60กดยาก่อนเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โหพวกตัวแสบกระโดดไม่ทันบ้าเอ๋ยมัวแต่ดูด้านบน มา มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวมันเริ่มเลย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต้องรีบเคลียร์นะครับอย่าให้มันอยู่นานยิ่งอยู่นานยิ่งเสี่ยงเช็คกับดักไม่มียิงไป แล้วก็เอาเมื่อกี้เราลืมเอา กองไฟกลับมาเหรอโอเคไม่เป็นไร ค่อยๆเซาะไปนะครับระวังกับดักด้วยไม่ได้เผลอไม่ได้เลยที่นี่ ฮึบไม่มีโอเคด้านซ้ายเหมือนจะออกจากไบโอมแล้วเนาะถ้างั้นเราจะยังไม่ไปด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวเราแวะไปด้านขวากันดีกว่า อือซ่าเลยล่ะมีหัวใจไหม หัวใจไม่มี รูปปั้นผึ้งไม่เอา โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราจะไปด้านขวากันตรงนี้นะครับขอเคลียร์ monster ก่อนไม่ได้ไม่เสี่ยงเลือดยังน้อย เก็บกองไฟไว้ด้วยดีกว่าเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเข้าประชิดหน้าเลยเข้าประชิดหน้าเลยรอบนี้โอ้โห55 55ยังไงยังไงยังไง ยังไงหลอกล่อฮึบ ฮึบเออเออเออตายไปตายไป เอ้ยเอ้ยโอ้โห มันวกกลับมาได้ด้วยนะ ทางแคบนิดเดียวยังวกกลับมาได้อีก โอเค ไปแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ปลาอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ เราได้อาวุธมานะครับ จากพวก Charger เสียงไปทางซ้าย เฮ้ยยังไงในเสียงฮึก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 แล้วก็หายเนี่ย โอ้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 ติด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 ไม่เอาไม่เอา โอ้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 เกือบตายแล้ว ด้านขวามียิงทรายด้วย ได้พวก เอ้ย Charger มา Charger มา Charger มา ไม่เอา ไม่เอา ลงไปเลยลงไปเลย ไม่เราจบกันแค่นี้อย่ามาวุ่นวายนะพวกนะโอเคต้องระวังนิดนึงนะครับตอนนี้เลือดเราไม่มีแล้ว เหลืออีก27ขวดแต่มันกดไม่ค่อยได้ดีเลยมันนาน100กว่าโอเคไปกันต่อดีกว่านะครับยิ่งอยู่นานยิ่งเสี่ยง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลงมาไม่ได้ละสิ เช็คด้วยไฟเช็คด้วยกับดักไม่มีเช็คไฟอีกรอบนึง มีแมงปอนิดนึงนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยตรงนี้มันหมดไบโอมแล้วอ่ะ เอาไงดีกลับดีกว่าเราจะกลับไปด้านขวากันนะครับโอ้โหไปกันอย่าง slow life slowly แต่ต้องระวังไอ้เจ้าตัวด้านบนรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นี่ไงมาละมันมาละมันมาละ มาถึงเหรอพวกถึงเหรอพวกฮะฮะ ถึงเหรอ มันต้องอย่างอ้าวมันหลบมันหลบ โอ้โหก็มันจะตายกระสุนยังเหลือเยอะอยู่นะครับหมดไปเกือบเหมือนไปเกือบพันอะ stack นึงอะเซาะลงล่างเลยลงล่างเลย ไปรีบไปกันดีกว่าโอ๊ยเซาะไม่เข้าปะโถดันไปเซาะฟอสซิล ได้อาวุธมานะครับโจมตีค่อนข้างรัวแต่น่าจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เฮ้ยหัวใจเยี่ยม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ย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 หัวใจก่อนดี โอ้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 ได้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 มาบวกกันตรงนี้ มาบวกกันตรงนี้เออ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 เรามีดีเจนเลือดนิดหน่อยนะครับพอช่วยได้มา มา มาเด้ มาเด้เฮ้ย มาเด้เฮ้ย เสียงเหมือนมันหนีไปไกลเลยอะ เอามันหนีไปจริงเหรอ เอ้าอยู่ดีๆมันก็หนีไป What the โอเคช่างหัวมันนะครับมันหนีกดยาก่อนเลยมันไว้ใจไม่ได้โอเคต่อไปด้านขวานะครับด้านขวา โอ้โหโอ้โหมันอัดหน้าไม่เกรงใจ ปิดแมปเลยดีกว่าเกะกะเหลือเกินช่วยอะไรไม่ได้เลย โอเค เปิดแสงไป มีตัว ตามด้วยเราจะเช็คกับดักนะครับกับดักไม่มี โอเคงั้นก็ไปกันแบบซอฟๆโอ๊ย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 อย่าคิดอย่าคิดโอ้โห ได้เลยพวกเราอยู่สูงโอ้ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงพวก power ไม่พอตัวนี้ มันติดนะครับมันติดถือว่าดีมาก เช็คกับดักโอเค เอ้า เมื่อกี้เรากดเช็คกับดักแล้วกับดักหายไปไหนอะ เนี่ย เมื่อกี้กดเช็คกับดักนะอยู่ดีๆกับดักหายเลยครับเจอบั๊กเล่นงานเหรอหรือเราทำอะไรผิด What the เอางานเข้าแล้วกับดักหาย โอเคเจอบั๊กเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับอยู่ดีๆกับดักก็หายไป ถาวรแล้วเนี่ยต้องลองออกเกมเข้าใหม่ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับ ไปกันต่อดีกว่า แล้วเช็คกับดักไม่ได้แล้วนะทีนี้ แต่เรามียาเช็คกับดักนะครับ ตรงนี้ ซ้อต่อซ้อต่ออีกนิดนึงอีกนิดนึง กำลังเพลินกำลังเพลิน ไฟมันไปไม่ถึงอ่ะคงจะต้องจัดการเจ้าตัวนี้ทิ้งนะครับ มา เอาแหลมๆออกก่อนนี่จะได้ยิงง่ายๆCharger ก็ Charger เถอะ เยี่ยมนี่แหละที่ต้องการขอพงใหญ่ๆนะครับขอพงใหญ่ๆที่หลบเจ้าพวกหนอนได้ไม่งั้นนี่ลำบากลำบากเจ้าพวกหนอนเนี่ยมันแสบเหลือเกิน แต่ว่าหายไปได้ไงอ่ะ ใช่ปะ ไปแค่ไม่เอาที่แคบ นี่ไง เสียงเหมือนมันมาแล้วก็หายไปอ่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เห็นเลือดแล้วเห็นเลือดแล้วเห็นเลือดแล้วไม่เท่าไหร่หรอกอย่าให้รู้ว่าอยู่ไหน ไม่ได้กันง่ายๆหรอกไม่ได้กินกันง่ายๆหรอก มา โอ้โหยังจะโดนอีกอ่ะบ้าเอ๋ยเช็คด้วยไฟ ไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมาอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ ได้ตรงนี้แหละเราได้เปรียบสุดละ โอ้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 เห็นเลือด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 ยังไงยังไงยังไงรอบเดียวเกือบตายรอบเดียวเกือบตาย ต่อไหม ต่อไหมต่อก็มา ต่อก็มา เรียบร้อยเฮ้ยเบื่อจริงๆไอ้หนอนทะเลทรายเนี่ยมันจะโหดไปไหนฮะ เช็คกับดักไม่ได้นะครับต้องระวังกันนิดหนึ่ง ตรงนี้มีทางไปต่อฟอสซิลเซาะไม่ได้ โอเค งั้นก็ลงไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ ขออีกสักห้องแล้วกันนะวันนี้โอ้โหเยอะมาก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 เลยตกใจเลยอย่างนี้ตกใจเลยไม่เอาไม่เอา เราจะโยกไปทางอื่นนะครับไม่อยากวุ่นวายกับเจ้าพวกนี้มันไม่คุ้มค่าคือฆ่าไปแล้วได้อะไร <coughs> เงินก็ไม่อยากได้ มาอีกแล้วเหรอ โอ้ยมันแคบ ตรงนี้มันแคบ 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 ไม่ดี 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 ฮึบ มา โอ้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 อย่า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  เฮ้ย ดีนะเจ้าตัวนี้มันลงมาไม่ได้นะครับ ไม่งั้น ชีวิตเราจะวุ่นวายกว่านี้แน่นอน โอเค จริงๆมันควรจะ drop อะไรดีๆนะเจ้าตัวเนี้ยมันค่อนข้างวุ่นวายในช่วงต้นเกมนะครับ ช่วงหลังๆนี่โอ้ย so easy โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะนี่ร่วงเลย แต่ช่วงนี้นี่ไม่ได้นะครับ มามามาขออีกสักห้องหนึ่ง โอ้ ค่อยๆวาง ค่อยๆใจร่มๆ ใจเย็นๆ ไม่ถึงตัวหรอกพวก ไม่ถึงตัวหรอกพวก โอเค ตามด้วยเราจะลงไปแบบ soft ๆนะครับ ยังไงก็ต้องเน้น soft ไปก่อน เจอห้อง โอเค นี่จะเป็นห้องสุดท้ายของวันนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยว หมายถึงห้องสุดท้ายของวันนี้ ไม่ใช่ของ HardCore ใจเย็นพวก เอ้ย ด้านซ้ายก็มีห้อง เยี่ยม เราเจอ2ห้องในทีเดียว ถือว่าคุ้มค่า ถือว่าคุ้มค่ามา ยิงเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับ เล่น HardCore ต้องใจเย็นๆ ซ่ามากเดี๋ยวชีวิตจะดับเร็ว กองไฟ เช็ค ฮึบ ฮึบ โอเค มี monster นิดหน่อยนะครับ พวกนี้มันปลากระดูก ค่อนข้างแรงนะปลากระดูก เปิด เยี่ยม ได้แหวน regen ถือเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่อยากได้รองเท้ามากกว่า เก็บไปกันต่อ งงเงินเงินนี่ไม่ต้องเก็บ ฮึบ มีกับดักปะเนี่ย โอเค มุมแมลงอีกแล้วนะครับ ของไม่ค่อยมีค่าสักเท่าไหร่ รูปปั้นนี่เอาไปด้วยไป เอาไปให้หมดเลย ตามด้วย Extractor นะครับ ทำห้องดีไหม น่าสนนะ ตอนนี้เรามีเครื่องทอผ้า ทำผ้า แล้วก็ เราจะเคลียร์บริเวณนิดหนึ่งนะครับ วางผ้าแล้วต้องใช้โต๊ะ โต๊ะไม้ โต๊ะไม้ โต๊ะช่าง โต๊ะช่างขาดอะไรหรือเปล่า ทั่งตีเหล็ก เดี๋ยวนึกก่อน ฮึบ โต๊ะช่าง โต๊ะช่างอยู่ไหนวะ นึกไม่ออกแฮะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าขาดอะไรนะครับ ดีนะมีหมอดช่วยเราได้ โต๊ะช่างขาดโซ่ใช่ไหม โซ่ โซ่ ใช่ใช่ ถ้าจำไม่ผิดต้องเป็นโซ่นะครับ ทำไมเราตาถั่วจัง หาไม่เจอ ปึ๊บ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  นี่ไง ต้องการโซ่จริงๆด้วย ซึ่งตอนแรกนึกว่ามีแล้วนะครับ พอดีว่าเอาไว้บ้านไม่ได้เอามาเนาะ โซ่หนึ่งอัน เปลี่ยนเป็นโต๊ะช่าง ฮึบ เอาโต๊ะช่าง ไปยืนที่โต๊ะช่างเลยครับ เอาผ้ากับไม้มารวมกันก็จะเป็นเตียงเนาะ โอเค แต่ว่าเราน่าจะไม่ save ที่นี่ไหม แล้วก็มีอะไรอีกไหม โอเค อ่ะ ประมาณนี้ก่อน โอเคครับ งั้นวันนี้เอา โอ้ เดี๋ยวอยากได้เนี่ย เอากลับบ้าน เอากลับบ้าน แป๊บ ขอกลับบ้านหน่อย โอเค เคลียร์ โอเค งั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้า ซึ่งหวังว่าจะมีเน็ตแล้วนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ